ลองกดยาวๆดูคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ ก็นั่งขับ แบบสบายๆนะคุณผู้ชมเกียร์สามก็ตีไป ประมาณร้อยห้าสิบนะเมื่อกี้นะคุณผู้ชม โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับ ก็ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ เห็นมีคุณผู้ชมถามผมเข้ามานะครับผมไม่เห็นผมอ่าวิ่ง วิ่งแบบวิ่งหมดปอกสักทีนะครับผมก็ วันนี้ก็ถือโอกาสเดี๋ยวมาลองวิ่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันสักนิดหน่อยนะครับผมกับ สเต็ปใหม่ของผมนะครับผมเวฟร้อยยี่สิบห้าของผมนะครับผมตอนนี้ผมก็มาเป็นสเต็ป ห้าสิบหกนะครับผมลดลงมาจากห้าสิบเจ็ดนะครับ แต่ก็ยังเป็นวาล์วเดิมอยู่นะ เพราะว่า สเต็ปห้าสิบเจ็ดนั้นนะคือผมใส่ได้ประมาณสามวันนะคุณผู้ชมพอ กะจะเอามาวัดจีให้คุณผู้ชมนะแต่เผอิญว่า รอบนั้นนะคือน้ำมันปั๊มน้ำมันเครื่องมันพังนะคุณผู้ชมพอมันพังแล้วก็คือ มันก็เลยทำให้แบบ น้ำมันเครื่องมันขึ้นมันไม่ขึ้นมาเลี้ยงชุดบนนะแล้วมันก็เลยทำให้แบบ ลูกสูบติด <laughs> พังเลยคุณผู้ชมพังหมดเลยนะก็ ชุดบนนี้คือพังหมดเลยนะครับผมก็เลย ได้กลับมาทำเป็นสเต็ปห้าสิบหกนะครับผมวาล์วเดิม นะครับผมก็สำหรับตอนนี้ก็ยังเป็นสเตอร์ ชุดที่เป็น อ่า สิบห้า สามสิบห้านะข้างหน้าเบอร์สิบห้าข้างหลังสามสิบห้านะครับผม ก็เดี๋ยวรอทางว่างๆนะครับผมรอบนั้นก็ เรียบร้อยอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมลูกสูบติด กำลังจะแบบ ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะตอนนั้นนะ กะจะกะจะวัดจีสักหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยว คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวมาลองวิ่งให้คุณผู้ชมได้ดูสักหน่อยนะครับผม แต่ ยังไม่ได้วัดจีนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยววิ่งหน้าไมค์ให้ชมกันสักนิดสักหน่อยนะครับผมก็สเตอร์ยังไม่ได้ไล่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะแบบได้ขนาดไหนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวแบบทางโล่งๆสักหน่อยก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวลอง กดกันดู ว่าสเต็ปแบบนี้สเตอร์แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะวิ่งได้ไหมนะผมมันจะวิ่งได้เท่าไหร่ แต่สเตอร์นี้ผมบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชมคือ ปลายมันอาจจะแบบเดิน เดินได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะเพราะสเตอร์มันใหญ่นะแต่ขนาดปลายไม่เต็มที่นะ ปลายละ ร้อยสามสบายคุณผู้ชม แต่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมสเตอร์ชุดนี้คือมันดึงท้ายได้ดีมากเลยนะ แบบเกียร์สี่แบบ คือยังแบบไปได้เรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชม สำหรับใครที่จะเอาไปใส่นะมันก็ต้องดูกำลังรถตัวเองด้วยนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่ารถทุกคันมันจะไล่ เหมือนกันได้หมดทุกคันนะผมเห็นแบบเห็นผมใส่สิบห้าสามห้าแล้วเอาไปใส่บ้างนี่มันอาจจะไม่วิ่ง ก็เป็นได้นะคุณผู้ชม <laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับ เราไล่รถหาสเตอร์นะ เดี๋ยวรอดูถนนแบบโล่งๆสักหน่อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวกดกันใหม่ เมื่อกี้กดดูก็เฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชมเอ้ยเอาอยู่นะ ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองสักสามสี่เกียร์ดู ลองกดยาวๆดูคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ อันนี้ผมนั่งขับนะคุณผู้ชม โอ้ <laughs> ก็นั่งขับ แบบสบายๆนะคุณผู้ชมเกียร์สามก็ตีไป ประมาณร้อยห้าสิบนะเมื่อกี้นะคุณผู้ชม เพราะพอดีรถมันเยอะ นะครับถนนมันไม่ค่อยมีให้วิ่งนะคุณผู้ชม ก็โอเคนะคุณผู้ชมมันก็เอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชม สำหรับสเต็ปห้าสิบหกวาล์วเดิมนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่สำหรับสเต็ปนี้ มาดี ก็ถือว่า เรามาถูกทางนะ <laughs> เดี๋ยวดูทางที่มัน โล่งๆอีกสักหน่อยเดี๋ยวขอลองกดดูเล่นดูอีกสักรอบนะ แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชม ลองกดเกียร์สามดูแบบก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะก็ยัง ไปได้อยู่อีกอยู่นะคุณผู้ชม แต่ผมอยากจะให้มัน run-in แบบได้นานกว่านี้สักหน่อยนะอันนี้ก็ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะคุณผู้ชมผมก็ตามคำเรียกร้องนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้สุดยอดแล้วลูกพี่ ก็ตามที่คุณผู้ชมถามผมก็มานะไม่เห็นผมวิ่งแบบ วิ่งให้ดูสักทีนะคุณผู้ชมจะวิ่งได้จริงไหมอะไรนะครับผมก็อันนี้ก็เอามาเซิร์ฟๆกันให้ดูสักหน่อยนะ โอ้แต่รถเยอะว่ะคุณผู้ชม จะได้วิ่งให้คุณผู้ชมได้ดูไหมเนี่ย อาจจะไม่ได้ไล่ขึ้นทุกเกียร์นะคุณผู้ชม แต่ก็คือแบบ ไหลๆไหลๆ <laughs> มันรถมันเยอะนะถนนมันไม่ค่อยมีให้วิ่งนะคุณผู้ชม แต่ถามว่าโอเคไหมก็สำหรับการนั่งขับธรรมดาไม่ได้มุงไม่ได้หมอบนะคุณผู้ชมชิวๆเลย หน้าใหม่ร้อยห้าสำหรับเกียร์สามก็โอ้ ก็เอาอะเออเอาเรื่องอยู่อะคุณผู้ชม โอ้ยรถมันเยอะจัดว่ะ ลองดึงเกียร์สามขึ้นดูคุณผู้ชม ไปแล้ว ร้อยสามสิบมาแล้ว ขึ้นเนินนะคุณผู้ชมขึ้นเนิน โอ้รถใหญ่ โอ้โหโอ้ยเอาว่ะคุณผู้ชมมันเอาอยู่วะ สเต็ปนี้มันเอาว่ะคุณผู้ชม มันเอานะ เอาขึ้นเนินเอา ขึ้นเนินขึ้นเนิน โอ้มันแบบมันดึงใส่ร้อยร้อยห้าได้สบายนะคุณผู้ชม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ คลิปนี้ก็ยังไม่ได้วิ่งเกียร์สี่เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ได้แค่เกียร์สามนะก็ หน้าไม่นั่งขับแบบสบายนะคุณผู้ชม ร้อยห้านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะอยากให้ผมแบบ ลองวิ่งให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ทำตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมแล้วนะครับผมโอเคยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองวัดจีกันนะผมว่ามันจะได้เท่าไหร่ นะครับผม สำหรับเวฟร้อยยี่สิบห้าสเต็ปโอ้ย ไอ้อะสายคลัตช์ผมมันจะขาดอีกแล้ว เมื่อเช้าก็ขาดไปรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยเด้อ โอเคไปละ